คุณเคยคิดจะออกกำลังกายลิ้นคุณไหมคะ บางคนบอกอุ้ย ออกอยู่แล้วรัวเชียร์อะไรก็แล้วแต่ลิ้นเราออกกำลังกายได้ เพราะว่าบางคนเนี่ยเขามีปัญหาอย่างเช่นว่ากลืนอาหารไม่ค่อยดีนะหรือบางคนพูดไม่ชัดก็ต้องมีการฝึกออกกำลังกายลิ้นค่ะคนทั่วไปก็สามารถฝึกได้ พวกเราก็สามารถฝึกได้เช่นเดียวกันถ้าเดี๋ยวดิฉันทำอะไรคุณต้องทำด้วยโอเคไหมคะคุณ ลิ้นแลบกันออกมาเลยนะคะค่ะ ทุกคนยังมีลิ้นอยู่นะคะโอเคนะคะเออแวนมีลิ้นเปล่า
มีครับ
เออออกมาสิ
ขอไปลองฝึกใกล้ๆ
เออดู เธอต้องลอง คนอย่างเธอมันต้องลองเออโอเค
เขาเริ่มกันจากอะไรฮะ
เริ่มจากว่าทุกคนพูดคำว่าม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 าสิบครั้งเอาเริ่ม มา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 เอออันแรกคือมานะ คำที่สองคือคำว่า ลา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 เอาเริ่ม
ลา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 
หน้าแกไม่ต้องไป
อันนี้อันนี้พี่พี่ไม่ได้อำใช่ไหมอันนี้คือจริงๆเหรอ
จริงๆลาก็ลาลาลาแต่เนี่ยไปเดี๋ยวจะต้องไปโดนเสียค่าโบท็อกเนี่ยเออ ลามาหนึ่งครั้งละลาคำที่สองคำที่สามคือคำว่าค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 าอ้าวเริ่ม
คาน
คานเลยแล้ว
คาน
คา
คา
คา คำต่อไปสุดท้าย พูดคำว่าคาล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 าสิบครั้งเริ่ม
คาลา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 
เออ
เฮ้ยมันพูดยากเหมือนกันนะ
บางคนอาจจะฝึกคนเดียวแล้วรู้สึกว่าเหงาจังเลยอยากให้ลิ้นเราไปอยู่กับลิ้นเขาลิ้นเขามาอยู่กับลิ้นเรา
เดี๋ยวบอส
อันนี้อ่ะฮะ
ช่วยอธิบายแบบเจาะเข้าไปทีได้ไหมครับ
เอาหน้าบางคนก็อยากจะลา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 คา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 ลาคาลาคาลาคาลาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าไม่อยากทำอยู่กับตัวเองก็ไปทำคนอื่นนะก็ขอให้มันถูกปากถูกลิ้นถูกคอกันแล้วกันอ่ะขอให้บริหารลิ้นกันในค่ำคืนนี้อย่างมีความสุขนะคะเราลากันไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
So A J went straight to the radio station the very next day. Hey, Fab. Lyrics coming at you with supersonic speed. Uh, summer, I'm a human, I'm a you assuming I'm a human. What I gotta do to get it through to you? I'm superhuman, innovative, and I made a rubber so that anything you say is ricocheting off of me and it'll glue to you. And devastating more than ever, demonstrating how to give a motherfucking audience a feeling like it's levitating, never fading. And I know the haters are forever waiting for the day that they can say I fell off the.